สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋นะคะ กับเก๋โปรโมชั่นอีซูซุนี่เลยค่ะ เก๋อยู่กับเจ้า ตัว Spacecab นะคะ รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ รุ่น S นะคะ กับเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ ราคาขายนะคะสำหรับในตัวของ Euro 4 นะคะ
ราคา 650,000 บาท
แล้วก็ในส่วนของรุ่นที่เป็น Euro 5 นะคะ ราคาอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ เก๋อยู่กับวันนี้เลยสีเทานะคะ เพิ่มค่าสีนะคะ อีก 7,000 บาทนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้นะคะ พร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ออกรถนะคะเพียง 9,900 บาทนะคะสำหรับในรุ่นของ Euro 4 นะคะ รถก็ใกล้หมดแล้วนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ทักสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างพาไปรับชมค่ะ ด้านหน้านะคะของเจ้า Spacecab นะคะ ตัวกระจังนะคะ ทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยนะคะสีเทานะคะ พร้อมด้วยโลโก้นะคะที่เป็นคำว่า Isuzu นะคะ เป็นโครเมียมที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ด้านหน้าตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตนะคะแล้วก็หรูหราเพิ่มให้กับตัวรถไปด้วยนะคะ พร้อมด้วยช่องตะแกรงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศนะคะถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟในรุ่นของ Spacecab นะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ ที่อยู่ในตัวโคมเลยนะคะ ส่วนของล้อในรุ่นของ Spacecab นะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ จากโรงงานนะคะ เป็นแบบ 15 นิ้วนะคะ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะคะ ในส่วนของตัวลายแม็กแล้วก็ตัวยางนะคะ ก็ใส่เป็นดำเงานะคะ แล้วก็ไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ 25555 R18 นะคะ ก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ 9,900 นะคะ ก็จะได้ล้อแม็กไปด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ทางแก้มข้างของตัวรถนะคะคำว่า Spacecab นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยช่องแคปนะคะในรุ่นนี้นะคะ เปิดออกได้นะคะขนของนะคะได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเปิดกว้างนะคะในส่วนของของที่เป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะคะ สามารถ เปิดใช้งานได้เลยนะคะสำหรับในตัวของช่องแคปนะคะ ไฟท้ายนะคะก็เป็นการไล่ของ3 step นะคะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ก็อยู่ที่หัวเก๋งนะคะ ตัวของ กระบะนะคะ ด้านท้ายนะคะ มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ในมือเปิดของตัวกระบะท้ายนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ ห้องโดยสารนะคะของเจ้า Spacecab นะคะ ตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เน้นในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายเลยนะคะ ที่วางแก้วนะคะมีให้นะคะ ในส่วนของหน้าจอกลางนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ 8 นิ้วนะคะ เป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะคะ ก็เชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ ในส่วนของ ในหมวดของ Air นะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ โดยการใช้หมุนนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สามารถปรับนะคะได้ถึง 4 ทิศทางเลยนะคะ เรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ดูในการดูนะคะง่าย กุญแจนะคะ ให้กุญแจนะคะถึง 2 ดอกเลยค่ะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะคะ ในรุ่นแคปนะคะ ให้ถึง 2 ลูกค่ะ ชอบไหมคะสำหรับในรุ่นของ Spacecab รุ่น S นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะอยากจะสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ เก๋ฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะคะ 083-713-1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องเก๋โปรโมชั่น Isuzu นะคะ ครั้งหน้านะคะจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ฝากกดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ